สวัสดีครับพบกับผมช่อง Darkzeroku อีกครั้งนะครับกับนิยายเรื่องสัประยุทธ์ทะลุฟ้าดำเนินมาถึงเล่มที่ห้าในบทที่หนึ่งนะครับความเดิมจากตอนที่แล้วเซียวเหยียนก็ไปพบกับพี่นะครับ พี่ของเรา แล้วก็เซียวติ่งกับเซียวหลี่นะครับแล้วก็อ่าเซียวหลี่ก็บอกว่ามาลองดูหน่อยซิว่าน้องเก่งขนาดไหนนะครับเก่งขึ้นขนาดไหนเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปนะครับไปติดตามรับฟังกันต่อได้เลยนะครับ บทที่หนึ่ง พี่น้องประชันยุทธ เหนือสนามกว้างเงาร่างหนึ่งเงินหนึ่งม่วงสองสายกลายกรีดกระชากบรรยากาศอันชุลมุนออกเป็นลู่ถนนสองเส้นจุดที่ทั้งสองก้าวผ่านล้วนต่างหลงเหลือพื้นที่เวิ้งว้างเป็นทางยาวเปรี้ยงคอยหลังหนึ่งเสียงกังวานของโลหะพุ่งประทะพลังงานแก่งกล้าวขุมหนึ่งแผ่กระจายออกจากตำแหน่งกึ่งกลางสนามฉับพลันการต่อสู้อย่างอุตลุดในรัศมีสิบกว่าเมตรโดยรอบก็ถูกปัดกวาดเป็นวงล้อมกว้างเปล่าที่กว้างขวางวงหนึ่ง ฝ่ามือกระชับไม้บรรทัดเหล็กดำเซียวเหยียนช้อนสายตาจ้องมองทวนยาวที่เสือกใสมาประหนึ่งอสรพิษเหนือปลายทวนนั้นประกายไฟสีเงินวิบไหวไม่หยุดเซียวเหยียนพ่นลมหายใจแผ่วเบาควงไม้บรรทัดเหล็กดำตวัดออกไป ติ้งปลายทวนแตะถูกตัวไม้บรรทัดยักษ์พอดีภายใต้การคุกคามของพลังแฝงเหนือไม้บรรทัดทวนยาวที่เรียวเล็กพลันถูกกดอัดจนโค้งงออย่างหวาดเสียวปลายทวนจวนเจียนประชิดฝ่ามือที่กำลังกุมด้ามทวนแนบแน่น <laughs> เจ้าเด็กน้อยแรงเยอะไม่เบานี่พบว่าพึ่งปะทะก็ตกเป็นรองเล็กน้อยเสียวหลี่อดหัวเราะไม่ได้เร่งผนึกปานยุทธสู่ฝ่ามือเร็วลี่จากนั้นตบกระแทกบนด้ามทวนพลังงานปานกระแสไฟขุมหนึ่งแล่นสู่ด้ามทวนและส่งเข้าภายในไม้บรรทัดเหล็กดำในบัดดล พลังงานชำแรกเข้าไม้บรรทัดมือที่กุมด้ามไม้บรรทัดของเซียวเหยียนพลันสั่นเทาปราณยุทธเพลิงม่วงในกายไหลทะลักหนุนเนืองเร่งขับไล่พลังที่สร้างความเหน็บชาขุมนั้นให้พ้นกาย เหยียนน้อยพี่ร้องต่อสู้กับใครล้วนไม่เคยอุ่นเครื่องในเมื่อต่อสู้เช่นนั้นก็ทุ่มเทสุดกำลังเจ้าจงระวังให้ดี พริบตาที่ฝ่ามือเซียวเหยียนสั่นสะท้านเซียวหรี่หัวเราะร่วนทวนยาวในมือพลิกกลับอย่างประหลาดปลายทวนก่อเกิดประกายไฟละลอกหนึ่งเหนือไม้บรรทัดยักษ์วาดขวางวาดขวางออกแล้วทิ่มแทงฉับพลัน อัศนีไร่สามจังหวะ เอ๊ะ เพิ่งเริ่มปะทะหัวหน้ารองก็ใช้ออกอัศนีไร่สามจังหวะแล้วและเห็นกระบวนท่าโจมตีของเซียวหลี่นอกสนามพลันส่งเสียงอุทานเซ็งแซ่กระบวนท่าอัศนีไร่สามจังหวะนี้แทบจะเรียกได้ว่าเป็นท่าไม้ตายของเซียวหลี่เลยทีเดียวคิดไม่ถึงเพิ่งประมือไม่ทันไรเขากลับสำแดงท่านี้ออกมาแล้วหรือใครจะเผด็จศึกโดยไว ฮ่าฮ่าดูท่าน้องเซียวเหยียนคงเสียเปรียบแล้วอัศนีร่ายสามจังหวะของหัวหน้ารองถึงกับเป็นทักษะยุทธชั้นนินบวกกับคุณสมบัติสร้างความเหน็บชาของปราณยุทธธาตุสายฟ้าต่อให้ระดับคุรุยุทธสี่ดาวยังไม่กล้าต้านทานโดยง่ายๆฮึนี่เพิ่งเปิดฉากแท้ๆหัวหน้ารองก็นำออกมาใช้เสียแล้วเห็นได้ว่าพลังฝีมือของน้องเซียวเหยียนไม่ธรรมดาจริงๆ เหนือเวทีสมาชิกระดับสูงผู้หนึ่งถึงกับกลั้นหัวเราะไม่อยู่ เจ้าหมอนี่รังแกผู้อื่นโดยแท้พลังฝีมือสูงกว่าน้องเซียวเหยียนก็พอทนนี่ยังจะใช้ทักษะยุทธชั้นนินอีกสวีหลันเบะปากรู้สึกไม่เป็นธรรมแทนเซียวเหยียน ฮ่าฮ่าปราณยุทธธาตุสายฟ้าของน้องรองเดิมก็จัดอยู่ในประเภทโหมฮึกในเฮือกเดียวหากยืดเยื้อนานเข้ากลับไม่เป็นผลดีต่อตัวเขาดังนั้นไม่ว่าปรามือกับใครจำต้องเลือกใช้วิธีอันรวบรัดฉับไวในการชี้วัดแพ้ชนะไม่เช่นนั้นเมื่อพละกำลังอ่อนลงสถานการณ์ของเขาก็จะย่ำแย่ไปด้วยเซียวติ่งสายหน้าไปมาขณะยิ้มกล่าวสดับวาจาทุกคนผุดยิ้มอ่อนได้แต่ภาวนาให้เซียวเหยียนสกัดกระบวนท่าจู่โจมนี้ได้กลางสนามขณะเซียวหลี่ใช้ออกด้วยทักษะยุทธเซียวเหยียนก็ตระหนกเช่นกันทว่าการฝึกหนักในหนึ่งปีทำให้ยานตระบะทบทวีความแก่กล้าเพียงพริบตาเซียวเหยียนคลายความตระหนกกลางปานจักระในกลายปานยุทธเพลิงม่วงสายหนึ่งหลั่งไหลออกมาจากนั้นห่อหุ้มตัวไม้บรรทัดเลี่ยงมิให้ถูกปราณยุทธท่าสายฟ้าของเซียวหลี่ฉวยโอกาสแทรกซึมเข้าสู่ในกายจนกระทั่งเกิดอาการเหน็บชา ไม้บรรทัดยักษ์สีดำสนิทถูกเพลิงม่วงห่อหุ้มเอาไว้สุดท้ายภายใต้การควบคุมอย่างสุดกำลังของเซียวเหยียนชักนำพลังลมคุกคามหอบหนึ่งพุ่งกระแทกทวนยาวที่โถมแทงมาด้วยความเร็วสูงภายใต้การจับจ้องอย่างรุนระทึกของฝูงชนไม้บรรทัดเหล็กดำและทวนยาวในพริบตานั้นฝ่ายหลังชนกระแทกคอยหลังหนึ่งเสียงพลังงานระเบิดแตกแผ่นหินใต้ฝ่าเท้าทั้งสองที่หยัดยืนถึงกับปรากฏรอยปริร้าวเป็นริ้วละเอียด ติ้งปลายทวนแตะบนไม้บรรทัดเร็วรี่อัศนีบาดสายหนึ่งแยกเขี้ยวฟ้อนเล็บบนนั้นอย่างดุเดือดพลังปานแก่งกล้าวที่แฝงเร้นอยู่ในนั้นกระแทกเอาไม้บรรทัดยักษ์เชิดขึ้นนำซ้ำเนื่องจากการลุกล้ำของสายฟ้าปราณยุทธเพลิงม่วงเหนือไม้บรรทัดยักษ์ถึงกับลดควบลงกว่าครึ่ง ฮ่าฮ่าฮ่าและเห็นเซียวเหยียนที่กุมไม้บรรทัดยักษ์ถอยหลังหนึ่งก้าวเซียวหลี่หัวเราะล่าทว่ากลับไม่ได้ออมมือแม้แต่น้อยพลังสภาวะของทวนยาวยังไม่สิ้นสุดโหมแทงไม้บรรทัดยักษ์ที่ม้วนถอยจนไม่ทันตีโต้อีกครั้ง ติ้ง อีกหนึ่งเสียงกังวานใสปราณยุทธเพลิงม่วงเหนือไม้บรรทัดเหล็กดำถึงกับสลายสิ้น ติ้ง หลังจู่โจมทำลายเพลิงม่วงทวนยาวของเซียวหลี่แทงออกฉับไวไม่มีพักขณะเดียวกันพลังอัศนีบาดสายหนึ่งสาดซัดจากตัวทวนฟาดผ่านบนไม้บรรทัดสุดักสุดแรงคอยหลังหนึ่งเสียงกังวานก้องไม้บรรทัดยักษ์ในมือเซียวเหยียนถึงกับถูกพระกอกกำลังอันดุดันสามขุมกระแทกจนหลุดมือ หลังพลิกตลบสิบกว่ารอบค่อยพุ่งหัวปักลงพื้นเด็กน้อยสงครามจบแล้วมือกุมทวนยาวมั่นเซียวหลี่กล่าวยิ้มยิ้มกับเซียวเหยียนฮูและเห็นอาวุธของเซียวเหยียนหลุดลอยเสียงสูดไอเย็นดังขึ้นรอบสนามภายใต้การประลองนี้การสูญเสียอาวุธโดยพื้นฐานก็คือเท้าข้างหนึ่งได้เหยียบความปราชัยแล้วในสถานการณ์ปกติสมควรเป็นเช่นนั้นทว่าสำหรับเซียวเหยียนกลับเป็นสถานการณ์ตรงกันข้ามโดยสิ้นเชิงไม้บรรทัดเหล็กดำในมือสามารถเพิ่มพลังโจมตีแก่เซียวเหยียนก็จริงทว่าที่เหนือกว่านั้นกลับเป็นพัฒนาการชนิดหนึ่งของเซียวเหยียนมีไม้บรรทัดเหล็กดำบนร่างเซียวเหยียนไม่เพียงถูกจำกัดความเร็วอย่างร้ายกาจสำคัญที่สุดคงเป็นปราณยุทธในกายเขาจำเป็นต้องเร่งเร้าอย่างสุดกำลังจึงจะสามารถรับมือการต่อสู้ในระดับนี้ได้แต่บายแต่บัดนี้ไม้บรรทัดให้ห่างมือกลับทำให้เซียวเหยียนสลัดหลุดอย่างเบ็ดเสร็จจากพันธะสุดท้ายที่กดกำราบพลังฝีมือไร้ซึ่งพันธนาการของไม้บรรทัดเหล็กดำเซียวเหยียนจึงจะอยู่ในสภาวะสุดยอดดังนั้นสดับวาจาของเซียวหลี่เซียวเหยียนกลับยักไหล่ไม่สะท้าน นั่นมันกลับไม่แน่และเห็นใบหน้าประดับรอยยิ้มสุขุมของเซียวเซียวเหยียนนั้นเซียวหลี่ตะลึงเล็กน้อยพลันหอกยาวในมือลอยละลิ้วตกลงเหนือบ่าเซียวเหยียน ก้าวกัมปนาทเชิดหน้าขึ้นเซียวเหยียนยิ้มกว้างสิ้นเสียงตวาดฝ่าเท้ากระทืบพระสุธาเสียงเพียงหนึ่งเสียงดังพรุ ร่างโผล่พุ่งถึงเบื้องหน้าเซียวหลี่เซียวถึงเบื้องข้างเซียวหลี่ในพริบตาบนสนามและเห็นการกระทำของเซียวเหยียนทุกผู้คนอดอุทานฮือฮาไม่ได้ชัดเจนว่าพวกเขาคบคิดไม่ตกภายใต้สถานการณ์เช่นนี้เซียวเหยียนไฉนยังสามารถทวีความเร็วพรวดพราด ราวกับกลืนกินโอสถก็มิปานเซียวเหยียนที่บุกประชิดร่างกระทันหันส่งผลให้ใบหน้าเซียวหลี่สาดแววตระหนกฝ่ามือที่กำทวนแน่นนั้น พลันกระชากกลับทวนยาวแนบชิดบั้นเอวหมุนเร็วรี่ประหนึ่งกังหันลมในห้วงหมุนวนแสงอัศนีเป็นสายๆเต้นระริกวูบวาบอยู่ในนั้นปลายเท้าสะกิดปลายทวนแผ่วเบาเซียวเหยียนทะยานถอยอย่างเหลือเชื่ออีกคราจังหวะที่ถอยหลังออกห่างเซียวเหยียนยื่นมือออกกลางแล้วกำแน่นทันใดนั้นพลังดูดรุนแรงทะลักพรวดจากอุ้งมือเซียวหลี่ซึ่งไม่ทันระวังทรงตัวไม่อยู่ทวนยาวที่หมุนดุจกังหันลมถูกกระชากกระจัดกระจายจากการโจมตีล้มเหลวไม่เป็นท่าเนื่องจากพลังดูดที่แผ่พุ่งมาจากอุ้งมือร่างที่พุ่งถอยของเซียวเหยียนจึงหยุดค้างอย่างประหลาดเงยศีรษะแลมองเซียวหลี่ที่ถูกสูบเข้ามาเซียวเหยียนยิ้มบางตามติดด้วยหนึ่งเสียงประทุดังร่างพันปรากฏขึ้นเบื้องข้างเซียวหลี่ปานสายฟ้าแลบ พี่รองไม้บรรทัดหาใช่อาวุธของข้าไม่การต่อสู้ประชิดตัวต่างหากที่ข้าชำนาญที่สุดสายตาสองคู่สบประสานระยะใกล้เซียวเหยียนเปล่งหัวเราะคำหนึ่งแล้วกำมือแน่นเป็นหมัดท่ามกลางลูกตาที่หดเล็กของเซียวหลี่เร่งยืมแรงควงร่างหนึ่งตลบถึงถึงกับแทรกซ้อนเข้าสู่อ้อมอกของเซียวหลี่อย่างอัศจรรย์ หันหลังให้เซียวหลี่ปลายศอกของเซียวเหยียนชะงักงันนิ่งเพียงพริบตาหลังพกพาหนึ่งเสียงแหวกอากาศก้องสะท้อนยอดอกเซียวหลี่รู้สึกถึงขุมพลังอันกราดเกรี้ยวที่แฝงมากับปลายศอกเซียวหลี่สีหน้าแปรปรวนในแววตาสะกดนิ่งฉับพลันหมัดขวาแนบแผงอกพลันทุบลงไปสุดแรง ขอให้หลังการทุบหมัดของเซียวหลี่แสงสีเงินอันแสบตาวงหนึ่งแผ่พุ่งขยายจากกลางอกสุดท้ายผนึกเป็นโล่เล็กสีเงินขนาดครึ่งอ่างล้างหน้านั้นห่างจากแผงอกราวครึ่งนิ้ว จุจุจุดูท่าน้องรองถูกคุกคามจนร้อนรุ่มแล้วจริงๆแม้แต่โล่เงินสายฟ้าเครื่องคุ้มกันชีวิตชิ้นสุดท้ายยังถูกงัดออกมาใช้แล้วและเห็นโล่เล็กสีเงินบนแผงอกเซียวหลี่ที่อยู่กลางสนามเซียวติ่งส่ายหน้าไปมาพลางยิ้มกล่าว ข้านึกอยู่แล้วเหยียนน้อยต้องมีทีเด็ดเสมอการตัดสินพลังฝีมือจากเปลือกนอกที่เห็นนั่นเป็นการกระทำที่ไม่ชาญฉลาดที่สุดสายตาเซียวติ่งกวาดมองไม้บรรทัดเหล็กดำขนาดใหญ่ยักษ์กลางสนามยิ้มกล่าว หรือทุกท่านมิได้สังเกตตั้งแต่ไม้บรรทัดพ้นร่างพลังและความเร็วของเหยียนน้อยสูงขึ้นพรวดพราดเกือบ สามสี่ ส่วน กล่าวจบใบหน้าเสวียหลันและคนอื่นๆด้านข้างค่อยปรากฏแววตื่นตะลึงในสนามเซียวเหยียนรู้สึกได้ถึงคลื่นพลังเบื้องหลังเช่นกันทว่าพลังที่ปลายศอกกลับไม่ได้ลดทอนหนึ่งพริบตาให้หลังกระแทกใส่โล่เล็กสีเงินอย่างหนักหน่วงเปรี้ยงหนึ่งเสียงกระหึ่มดังฝูงชนสามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่าละล่อพลังงานวงหนึ่งแผ่กระจายจากจุดปะทะของทั้งสองคนจวบจนสิบกว่าเมตรจึงค่อยสลายตัวเหนือพื้นสนามร่างเซียวเหยียนและเซียวหลี่ต่างนิ่งค้างฉับพลันฝูงชนเพียงสามารถมองเห็นบริเวณที่โล่เงินปะทะปลายศอกบนโล่เงินปรากฏรอยร้าวกระจายออกอย่างน่ากลัวรอยร้าวลุกลามฉับไวไม่ถึงอึดใจค่อยๆขยายกว้างและเรือนร่างของทั้งสองก็ราวกับแตะถูกกระแสไฟต่างถอยพระในบัดดล เจ้าเด็กน้อยนึกไม่ถึงว่าจะรู้จักการต่อสู้ประชิดตัวอันลึกล้ำเช่นนี้ <laughs> ฮ่าฮ่าแต่จะอย่างไรพลังฝีมือของเราสองคนยังต่างกันอยู่มากพละกำลังของเจ้ายังไม่เพียงพอทำลายโล่เงินสายฟ้าของข้าได้ ขณะร่างถอยล่นเซียวหลี่จู่ๆกล่าวกลั้วหัวเราะ <laughs> ฮ่าฮ่านั่นกลับไม่แน่เซียวเหยียนหัวเราะสองคำกำหมัดแน่นตวาดเบาๆระเบิด โผล่ เซียวเหยียนเพิ่งขาดคำหนึ่งเสียงทึบๆพลันแว่วดังจากในกายเซียวหลี่ที่กำลังถอยห่างและในเสียงอันทึบทึมอันทึบทึมนั้นเซียวหลี่ราวกับถูกฟ้าผ่าไม่เพียงร่างสั่นไหวรุนแรงกระทั่งสีหน้ายังซีดขาวในบัดดล ร่างพุ่งถอยไม่หยุดยั้งทุกหนึ่งก้าวที่เซียวหลี่ย่ำลงไปล้วนจะฝากรอยประทับเป็นแอ่งลึกไว้บนพื้นดินหลังถอยกรูดเกือบยี่สิบเก้าเซียวหลี่หยุดสภาวะไว้ได้ในที่สุดทว่ายามนี้เงาคนเบื้องหน้าจู่ๆพร่าพรายปลายทวนอันแหลมคมเล่มหนึ่งหยุดกึกตรงทรวงอก พี่รองท่านประมาทศัตรูไปแล้ว ปลายทวนจ่อที่อกเซียวหลี่เซียวเหยียนยิ้ม บอกยิ้มยิ้มนะครับ และเห็นการต่อสู้กลางสนามที่สถานการณ์พลิกผันฉับพลันภายในเวลาไม่กี่นาทีสั้นๆผู้คนรอบสนามต่างตื่นตะลึงตาโตสุดที่จะจินตนาการได้เซียวหลี่ที่แทบจะไร้คู่ต่อกรกลับพ่ายแพ้ให้กับเซียวเหยียนซึ่งเด็กกว่าเขาถึง เจ็ดแปด ปีอย่างน่าอัศจรรย์กลางสนามและเห็นปลายทวนที่เบื้องหน้าเซียวหลี่ตะลึงลานอยู่นานกว่าจะคืนสติสายตากวาดมองเซียวเหยียนที่ยิ้มปริ่มตรงหน้าอดสั่นศีรษะจุปากอุทานไม่ได้ เจ้าเด็กน้อยคิดไม่ถึงจะซ่อนคมได้ลึกล้ำปานนี้จากพลังฝีมือที่เจ้าสำแดงออกคล้ายว่าไม่ใช่แค่คุรุยุทธหนึ่งดาวคนหนึ่ง ฮ่าฮ่าฮ่าข้าแค่โชคช่วยเท่านั้นละยิ้มสั่นหน้าไปมาเซียวเหยียนปักทวนยาวบนพื้นจากนั้นเดินไปที่ไม้บรรทัดเหล็กดำขณะจะคว้าขึ้นมาเซียวหลี่ด้านข้างกลับยับยั้งเขาด้วยเสียงหัวเราะ ขอข้าลองไม้บรรทัดของเจ้าหน่อยและดูแปลกพิสดาร เซียวหลี่จ้องมองไม้บรรทัดยักษ์บนพื้นด้วยความสนใจก่อนยิ้มกล่าว เอ๊ะ เซียวเหยียนชะงักงันพลันยิ้มพยักหน้าถอยหลังหนึ่งก้าวในแววตาทอประกายเจ้าเล่ห์เซียวหลี่ถูไถสองมือก้าวเนิบๆไปยืนข้างไม้บรรทัดเหล็กดำยกมือกุมด้ามไว้แน่นพ่นลมหายใจคำหนึ่งออกแรงกระชากขึ้นมา คอยหลังการกระชากของฝ่ามือสีหน้าเซียวหลี่กลับแปรเปลี่ยนเขาพบว่าวินาทีที่ไม้บรรทัดเหล็กดำเข้าสู่ฝ่ามือปราณยุทธท่าสายฟ้าในกายซึ่งเดิมทีไหลสู้พลันเปลี่ยนเป็นเหมือนเต่าคลานกระนั้น เจ้าน้องชายมันพิลึกจริงๆด้วยพึมพำแก้มตื่นตระหนกเซียวหลี่เกงแขนตึงเปียเอ็นเขียวแต่ละเส้นเต้นตุบๆกุมไม้บรรทัดแน่นใบหน้าเซียวหลี่เริ่มแดงพลันตวาดก้องขึ้น สิ้นเสียงท่อนแขนเซียวหลี่ค่อยๆขยับขึ้นอย่างสั่นเทาจากนั้นสองมือบีบกำแน่นพอแรงโยกออกแรงโยกซ้ายขวาเมื่อมองไปที่เซียวเหยียนอีกครั้งในแววตาเต็มเปี่ยมไปด้วยความทึ่ง เจ้า เจ้าถึงกับแบกมันต่อสู้กับข้างั้นเหรอจ้องมองใบหน้าหล่อเหลาประดับรอยยิ้มของเซียวเหยียนเซียวหลี่พันกล่าวอย่างปากคอแห้งผาก แบกเจ้าสิ่งนี้บนหลังยังสามารถเคลื่อนไหวได้อย่างเลื่อนไหลไม่นี่ก็นับว่าสุดยอดมากแล้วแต่เซียวเหยียนถึงกับสะพายมันต่อสู้กับตนตั้งหลายท่านี่จะไม่ให้เซียวหลี่ตื่นตระหนกได้อย่างไร และเห็นท่าทางสถานขวัญของเซียวหลี่เซียวเหยียนหัวเราะผงกศีรษะเบาๆยกมือรับไม้บรรทัดเหล็กดำไว้จากนั้นเสียบกลับบนแผ่นหลังสบายๆเซียวหลี่จ้องดูอากับกิริยาของเซียวเหยียนเขม็งเขาพบว่าขณะรับไม้บรรทัดเหล็กดำมือของเซียวเหยียนเพียงหย่อนลงเล็กน้อยเท่านั้นและเห็นท่าทีปลอดโปร่งของเซียวเหยียนเซียวหลี่อ้าปากค้างครู่ใหญ่ค่อยอุทานส่ายหน้า เจ้าน้องชายยอดเยี่ยมมากหน้ารันเหยียนหลานนั่นโดนอุจจาระสุนัขบดบังในตาหรือไรคนที่ล้ำเลิศเช่นน้องชายข้านี้ในจักรวรรดิเจียมาสามารถหาออกมาได้สักกี่คนนางกลับยังเดียดฉัน เซียวเหยียนหัวเราะแบมือกล่าวว่า อย่างน้อยสวินเอ๋อก็ไม่ด้อยกว่าข้า สวินเอ๋อเหรอ ฮ่าฮ่าแม่สาวน้อยคนนั้นน่ะเหรอหลายปีไม่ได้กลับไปนางคงสวยสะพรั่งขึ้นมากกระมังสมัยยังเด็กพวกนายน้อยทั้งหลายในเมืองอู่ฐานล้วนเคยปีนกำแพงบ้านตระกูลเซียวเพื่อโยนโฉมนางกันทุกคนแต่ดูเหมือนนางจะเกาะแจแต่เจ้าไม่ใช่เหรอ ฮ่าฮ่าฮ่าสดับชื่ออันเพราะพริ้งนี้เซียวหรี่ชะงักนิดนึงก่อนยิ้มกล่าวอย่างรำลึกความหลังควรคิดถึงรูปโฉมอันงดงามและรูปกายทรงเสน่ห์ของสาวน้อยเซียวเหยียนผุดยิ้มอิ่มเอมใจตบไม้บรรทัดเหล็กดำเบาๆพลางกล่าว วันหน้ามีโอกาสข้าจะพานางมาเยี่ยมพวกท่านแต่ตอนนี้ข้ามีเรื่องสำคัญอยากให้พี่ใหญ่กับพี่รองช่วย งั้นเหรอมีเรื่องสำคัญอะไรไม่มีปัญหาบอกมาได้เลยต่อให้นอกเหนือความสามารถพี่รองกับพี่ใหญ่ก็จะทุ่มเทสุดกำลังสดับวาจาเซียวหรี่โบกมือพลางยิ้มบอกอืมเซียวเหยียนผงกศีรษะณกลางห้องกว้างเซียวเหยียนและพี่ชายทั้งสองนั่งอยู่ในนั้นชิงหลินยกชาสามถ้วยอย่างระมัดระวังจากนั้นมาหยุดยืนเบื้องหลังเซียวเหยียนอย่างรู้กาลเทศะ มีเรื่องอะไรก็บอกมาเถอะพี่ใหญ่จะได้ช่วยเจ้าวิเคราะห์จิบชาคำหนึ่งเซียวติ่งกล่าวกับเซียวเหยียนเซียวเหยียนยิ้มพยักหน้าครุ่นคิดเล็กน้อยจึงว่าที่ข้ามาทะเลทรายทาเกอร์เอ๋อครั้งนี้เพราะต้องการเสาะหาสิ่งของชนิดหนึ่งน่ะ สิ่งของงั้นเหรอเป็นสิ่งใดกันสดับวาจาเซียวหลี่ยิ้มถามอย่างใคร่รู้ ไฟวิเศษเซียวเหยียนเอ่ยตอบพลางเคาะโต๊ะเบาๆ เอ๊ะไฟวิเศษเหรอสองคำหลุดปากภายในห้องพลันเงียบกริบเซียวติ่งและเซียวหลี่สบตากันแวบหนึ่งถามหวังกังขาว่า ไฟวิเศษเหรอสิ่งของนี้คล้ายมีแต่พวกนักปรุงโอสถที่อยากได้ไม่ใช่เหรอเจ้าต้องการมันไปทำอะไร เซียวเหยียนยักไหล่เอ่ยเรียบๆก็เพราะข้าเป็นนักปรุงโอสถไงล่ะ งั้นเหรอสดับวาจาเซียวติ่งเซียวหลี่ตะลึงลานอึดใจถัดมาเหนือวางขาเหนือเหนือระหว่างคิ้วไม่ใช่วางขาเหนือวางคิ้วผุดแววลิงโลด เจ้าเป็นนักปรุงโอสถเหรอ <laughs> ข้าโชคดีมีพรสวรรค์น่ะได้กลายเป็นนักปรุงโอสถนำซ้ำตอนอยู่เมืองอู่ฐานยังได้เจออาจารย์ท่านหนึ่งโดยบังเอิญดังนั้นเซียวเหยียนบอกยิ้มยิ้ม น้องชายข้ายอดเยี่ยมจริงๆคิดไม่ถึงตระกูลเซียวเราถึงก็มีนักปรุงโอสถแล้ว <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่าและเห็นเซียวเหยียนยักพยักหน้ายืนยันเซียวติ่งเซียวหลี่หัวเราะลั่นในเสียงหัวเราะเจือแววอิจฉาระคนปราบปลื้ม สิ่งของเช่นไฟวิเศษนี้ระดับความล้ำค่าและหายากออกน่าจะตระหนกจริงๆแม้พวกเราใช้ชีวิตอยู่ในเมืองสือโม่มานานกลับยังไม่เคยได้ยินชื่อผู้ใดยังไม่เคยได้ยินผู้ใดบอกว่าเคยเห็นร่องรอยของไฟวิเศษที่ไหนเลย หลังความปลื้มปิติเซียวติ่งมุ่นคิ้วนิดนึงพลางกล่าวอย่างจนใจ เซียวเหยียนยิ้มส่ายหน้ายกนิ้วดีดแหวนบรรจุเบาๆนำม้วนหนังแกะโบราณแผ่นหนึ่งออกมาคลี่กลางบนโต๊ะอย่างระมัดระวังแล้วชี้นิ้วไปบนสัญลักษณ์รูปเปลวเพลิงบนนั้น นี่คือแผนที่ที่ข้าหามาได้จุดที่มีสัญลักษณ์เปลวเพลิงกำกับอยู่มีความเป็นไปได้ที่จะค้นพบร่องรอยของไฟวิเศษแต่ข้าไม่คุ้นกับภูมิประเทศโดยรอบของเมืองสือโม่ดังนั้น ถ้าข้าถ้าข้าหากด้วย ข้าหาตำแหน่งที่ชัดเจนของสัญลักษณ์เปลวเพลิงไม่เจอพี่ใหญ่พวกท่านอาศัยอยู่ที่นี่มานานทราบหรือไม่ว่ารอบเมืองสือโม่มีบริเวณไหนที่ผิดแปลกอยู่บ้าง เซียวติ่งดึงแผนที่ไปมองกวาดเข้าเข้าคร่าวก่อนกล่าวอย่างอัศจรรย์ใจ แผนที่ที่ละเอียดนักแผนที่ชนิดนี้ข้าเพิ่งเคยเห็นเป็นครั้งแรก อืมละเอียดจริงๆเซียวหลี่ผงกศีรษะมุ่นคิ้วพินิจแผนที่อย่างถี่ถ้วน พื้นที่ของสัญลักษณ์เปลวเพลิงนี้น่าจะอยู่แถวตะวันออกของเมืองสือโม่กระมัง อืมกล่าวให้ชัดก็คือพื้นที่ฝั่งตะวันออกค่อนมาทางทิศใต้เซียวติ่งผงกศีรษะนิดนึงกล่าวอย่างครุ่นคิด ทิศตะวันออกของเมืองสือโม่เหมือนจะไม่มีตรงไหนที่ผิดปกติ ไม่มีจริงๆตอนข้าปฏิบัติภารกิจในบริเวณนั้นข้าเคยพาคนสำรวจอยู่หลายวันไม่เห็นมีตรงไหนแปลกประหลาดนี่เซียวหลี่สั่นหน้ากล่าวเสียงจนใจและเห็นทั้งสองส่ายหน้าเซียวเหยียรู้สึกผิดหวังอยู่บ้างถอนใจเฮือกหนึ่งดูเหมือนว่าที่นี่คงไม่มีร่องรอยของไฟวิเศษแล้ว ทว่าขณะที่เซียวเหยียนเผยสีหน้าผิดหวังซุ้มเสียงอ่อนนุ่มแก้มขาดกลัวเสียงหนึ่งพลันดังขึ้นในห้อง เออนายน้อยทิศตะวันออกของเมืองสือโม่คล้ายมีบางสิ่งที่แปลกประหลาดจริง สดับวาจาเซียวเหยียนสะดุ้งหันหน้าขวับสายตาร้อนแรงจับจ้องชิงหลินที่ยืนก้มหน้าบีบมือเจ้ารู้เหรอด้านข้างเสียวติ่งเสียวหลี่เบนสายตาพิศวงมาทางชิงหลินเช่นกันถูกสายตาสามคู่จับจ้องแววประหม่าบนใบหน้าชิงหลินยิ่งชัดขึ้นน้ำเสียงตะกุกตะกาก ข้าก็ไม่ทราบว่าที่ข้ารู้สึกได้นั้นใช่ถูกต้องหรือไม่แต่ครึ่งปีก่อนข้ารู้สึกได้ถึงความผิดปกติบางอย่างตรงพื้นที่แถบตะวันออกเฉียงใต้ของเมืองสือโม่จริงๆเจ้ารู้ได้อย่างไรดูเหมือนว่าเจ้าไม่มีความสามารถชนิดนี้นี่เซียวติ่งลูบไล้ถ้วยชาเอ่ยถามเสียงชงน ข้าข้าก็ไม่ทราบครึ่งปีก่อนข้ารู้สึกได้ถึงกลิ่นอายที่เข้มข้นชนิดหนึ่งปรากฏขึ้นที่นอกเมืองสือโม่กลิ่นอายชนิดนี้คล้ายคลึงกับสายเลือดในตัวข้าและพลังที่แฝงอยู่ในกลิ่นอายนั้นแม้แต่หัวหน้ากลุ่มทหารรับจ้างช้าจือยังอ่อนด้อยกว่าเป็นอันมากชิงหลินยืนเบียดตัวจนแทบติดกับเซียวเหยียนขณะเอ่ยเบาๆ อย่างนั้นเหรอสดับวาจาเซียวติ่งเซียวหลี่เริ่มหวั่นไหวหัวหน้ากลุ่มทหารรับจ้างช้าจือเป็นถึงมหาคุรุยุทธคนหนึ่งยังมีฝีมืออ่อนด้อยกว่ากลิ่นอายลึกลับนั่นมากเช่นนั้นอีกฝ่ายใหญ่ไม่ใช่ผู้แก่งกล้าระดับระดับราชันยุทธเป็นอย่างน้อยเหรอ กลิ่นอายที่คล้ายคลึงกับสายเลือดของเจ้าเหรอหรือจะเป็นราชินีเหมยตุซา คุ้นคิดชั่วขณะเซียวหลี่พันผงอย่างตกใจด้วยพลังฝีมือของราชินีเหมยตุซาต่อให้อยากทำลายเมืองสื่อโม่ก็ไม่ใช่เรื่องยุ่งยากสัตว์ประหลาดที่มีพลังฝีมือระดับที่ชวนสะพรึงชนิดนี้ถึงกับยังวนเวียนอยู่รอบๆเมืองสื่อโม่โดยที่พวกเขาไม่ระแคะระคายเลยสักนิด เมื่อคำว่าราชินีเหมยตุซาเข้าหูสีหน้าเซียวติ่งแปรปรวนเล็กน้อยรอบทะเลทรายถาเกอร์เอ๋อนามนี้เปรียบประดุจชื่อเสียงของราชาโอสถกูหือในจักรวรรดิเจียหมาก็มิปาน ข้าไม่ทราบชิงหลินสั่นหน้าข้าเพียงรู้สึกได้รางๆครึ่งปีก่อนนางมาถึงแถบตะวันออกของเมืองสื่อโม่กระทันหันเหมือนจะหยุดอยู่ที่ตรงนั้นคืนหนึ่งและในคืนนั้นพลังงานบนพื้นที่ฝั่งตะวันออกก็พรุ้งพล่านรุนแรงนอกจากนั้นข้ายังทราบว่าขณะที่นางจากไปคล้ายได้รับบาดเจ็บอีกด้วยสดับคำบอกเล่าของชิงหลินเซียวเหยียนระบายลมหายใจเบาๆม่านตาหลีเล็ก เจ้าพอระบุให้แน่ชัดได้หรือไม่ว่าตอนนั้นนางหยุดอยู่ที่ใด น่าจะได้กระมังแม้ผ่านมาครึ่งปีแต่กลิ่นอายของนางยังตกค้างอยู่ยังเข้มมากหากอาศัยสายเลือดในกายข้าน่าจะหาสถานที่นั้นพบ ขณะพูดถึงสายเลือดสีหน้าชิงหลินหม่นลงอย่างเห็นได้ชัดหากก็ยังคงยิ้มกล่าว หากนายน้อยอยากไปชิงหลินจะพาท่านไปหาให้จงได้เลย ฮ่าฮ่าฮ่าเช่นนั้นก็ต้องขอบใจชิงหลินแล้วพรุ่งนี้พวกเราไปดูกันเลยหวังว่าผลที่ได้จะไม่ทำให้ข้าผิดหวังนะเซียวเหยียนยิ้มผงกศีรษะ เอาละครับก็เป็นอันจบในบทที่หนึ่งนะครับโอ้โหได้ได้คราวคราวนะ ของ เปลวเพลิงหรือเปล่าหรือราชินีเหมยตุซาเข้าไปทำอะไรกันโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามรับฟังนะครับอย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งจริงๆเพื่อไม่ให้พลาดคลิปถัดไปและสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายครับ